ครับ สวัสดีทุกท่านครับผม กับเย็นวันพฤหัสบดีที่ 26 พฤศจิกาครับผม มื้อนี้พาทุกท่านมาที่บ้านนางแดดครับผม เป็นช็อป นี่ฮะ บรรยากาศตะเว็นกำลังตกดินแล้วฮะ ไอ้ที่เห็นภูเขานั่นเป็นเขาเขียวนะฮะ จังหวัดชัยภูมิ ฝั่งทางพู้นจะเป็นอำเภอเกษตรสมบูรณ์ ถัดออกไปอีกก็จะเป็นอำเภอคอนสารครับผม เป็นเขื่อนจุฬาภรณ์ครับ นี่ก็จะเป็นสภาพ อยู่กับเครื่องเสียง ก็จะประมาณเนี้ยฮะ เดี๋ยวเย็นนี้จะต้องเดินทางกลับไปทำงานครับ มื้ออื่นมีงานต้องทำแล้วครับ หยุดมื้อหนึ่ง